เดี๋ยวเราจะมาปลูกกุหลาบให้เสร็จภายใน1 นาทีนะคะ วันนี้จะปลูกมาโซล่าค่ะ นะคะ ดินผสมแล้วค่ะ ดินมีแกบขี้ไก่ ขุยมะพร้าวแล้วก็ แกบเผาค่ะ แล้วก็ดินร่วนนะคะกลีบกุหลาบเล็กน้อยค่ะใบไม้นะคะ วิธีการปลูกนะคะไม่ยากเลยค่ะ คว่ำถุงลงนะคะเบามือนะคะทำเบามือค่ะ มาโซล่าค่ะ นะคะแกบเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราจะเอาแกบออกค่ะ นะคะเอาแกบที่ใส่มาในถุงออกบ้างค่ะ เพราะว่าเขาเยอะเกินไปนะคะ นี่ค่ะเขาจะมีรากนะคะเราจะเคาะออกเบาๆค่ะ นะคะ โอ้นี่ค่ะ รากเขานะคะ นี่ค่ะเอาดินออก